อย่างมาเนาะมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วครับ
อ้าว
เปลวเชือก
ฮะ
เปลวเชือกครับผม เชือกพระ พระผูกคอ้นะครับ
โอ
ข้ามา
โอ้เอา
กล้าเนี่ยครับกล้าพารวยนะครับ
ไม่ได้มาลบหลู่เนาะทีนี้เนาะ
ตามเลขเชือก
ไปครับ
ฮะ
ได้ได้จะไปขอ
อันนี้ก้าอันอันอันนี้
อันนี้คือเชือกพระ
เชือกพระคืออะไรครับ
เชือกที่ว่าพระเสียชีวิต
โอ
เขาเขาผูกค้ออยู่ในกุฏิ
อุ้ย
ไหนไหนเชือกมันเป็นยังไง
โอ้เชือกผูกคอ
ไหนไหนขอดูเชือกหน่อย
อุ้ยขนลุก
อืม
อุ้ย
ผมเคยมาถ่ายติด
อุ้ยอย่าว่าผูกก็
อุ้ยเป็นตาย่าน
อืมเอากล้าก็คือขนคิงลุกแท้
เพิ่นว่า
อุ้ยขนลุก
ตอนนี้นะไปหลอก
เป็นเชือกพระใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เพิ่นไปหลอกอยู่ในอยู่ในโรงเรียน
ไปหลอกอยู่ในโรงเรียน
แม่นหยังนั่นแม่นหยังนั่นเว้าให้ฟังแหน่นั่น
แม่นครับ เป็นเป็นเชือกครับ เชือกพระ
เอ้าพาเพิ่นเฮ็ดเชือกบ่
เชือกมหัศจรรย์
แม่นครับ
เชือกน้ำโชค
เชือกนำโชคครับผม
เชือกนำโชค
โอ
เชือก้นำโชคนะครับผม
แต่เจ้าของเจ้าของเชือกนี่
เสียชีวิตแล้วครับผม
หวงหวงมากใช่ไหมครับ
หวงครับผม
เป็นพระ
ขน
เฮี้ยนมาก
ใช่ไหม
เป็นพระครับผม
ใช่ไหม
เอาเมื่อกี้แอดการ์ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ไปเอามาจาก เขาเรียกอะไรนะ โกฐกระดูกเหรอ
โอ้
นั่นนะ
อืม
โอ้เอาออกมาจากโกรธด้วยเหรอ
เอา ครับผม
เอาเพิ่น
คือเราเอามาขอแล้วเราให้เอากลับไปไว้หม้องเก่า
ขอเอาขออนุญาตพระอาจารย์
มาขอโชค
ครับขออนุญาตพระอาจารย์
เรียบร้อย
อื
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ
พระ
้ครับ
ม
อาจารย์บอกว่า ถ้ากล้าให้ไปเอาเลยเพิ่นว่า ไปเอาตรงที่เขา เขาเสียชีวิตเลย
อ๋อที่มรณภาพ
ทาก้า
อืม
ถ้ากล้านะ
อันพระนี่บ่ค่ะเอาเสือกนี่บ่
เป็น แม่นครับ เป็นพระนะครับ
อืมเพิ่นเลยมรณะซ้ำ
มานี่กล้าเลยสิไปเอาแม่นบ่ครับ
ครับ มื้อนี้สิไปเอา เพราะว่าผมเคยมาเอาแล้วผู้เดียว
อืม
ผมเจอดีเลยบ่กล้ามา
เจอดีหมายถึงว่าเขาสามตัวบ่กล้า
ถูก
เข้ามา3งวด
ครับ
ครับผม บัดทีนี้
เข้ามาสามงวดติด
บัดนี้มาหลัง ๆ เป็นคล้ายๆถูกหลอก ถูก เพิ่น เพิ่น เพิ่นกวน เพิ่นมาแรงครับ
เอา
คือคือบอกง่ายๆว่าเฮี้ยนจัด
งวด
ครับผม
งวดนี้เข้าไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ
ครับก็เลยได้ชวนทีมงานมาหลาย ๆ ช่อง มา มาแล่นช่วยกันนะ
ว้าย
ว้าย
อืมบ่แล่น
หา
เอ๊ยยัง
หลา
ข้างนอกได้บ่นี่
ไงก็ยังไงก็ให้โอปอให้
ว้าย ยังจะวิ่งไหวไหมเนี่ย
โอ้ย เห็นจั่งซี้ออกหน้าหมู่เด้อนี่เคยเคยแล้วผีหลอกอยู่กลาง
บ่
ครับ
ป่า
เคย
โอ้ไหน
เคยได้3งวดติด
ลองเปิดออกมาดูหน่อยครับ
เดี๋ยวไปเปิดข้างในก็ได้
เอาเปิดข้างในนะกล้าเนาะไปไปไป
ครับ เราต้องตามหลังโอปอเด้
ตาม
ว้าย
ตามผู้ใหญ่
อืม
ไปไปไปตามมาครับผม
ไปไปน้องไปไปไปมัน
ขอกลางวันแสกๆเนี่ยแหละเนาะกล้าเนาะกลางคืนไม่กล้ามาครับ
ได้ได้สองงวดแล้วพระอาจารย์ว่าเขามาจุดขอได้สองงวดแล้ว
เอาก่อนกระเป๋าเดี๋ยวจังมาเอา
สองงวด
งวดที่แล้วได้สามหนึ่ง
เออ
ครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เอากระเป๋าไม่
โอ้สองงวดติดแล้ว
ใช่
เป็นไร
แต่เขาไม่ได้เอาเชือกออกมา เขาแค่มาจุดขอ
โอ้ รอบนี้เอาเชือกออกมาพร้อม
ครับรอบนี้เอาเชือกมา
โอ้ยเอาขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เราจะไปขอตรงไหนตรงที่
ครับ
ตรงตรงที่หลวงพ่อเขามรณภาพ
อ๋อ ครับครับเข้าใจเข้าใจ
โอ้ เอา
อย่าว่าผูก
ขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเนาะ
อืมอย่าว่าผูก
อ่ะตามมา ตามมานะครับ
ขออนุญาตเด
ขอ ขออ้นุญาตถ่ายทำเนาะ
อเจ้า ที่เจ้าฐานปูก็ได้
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ
มาถึงสถานที่แล้วใช่ไหม
ถึงแล้วนะครับผม ถ้ามากลางคืนนี่บรรยากาศสุดยอด
ได้เลยนะ
อ
ได้ได้ครับ
เออื
ม
บรรยากาศสุดยอดมาก
บรรยากาศได้เลยถ้าเน็ตดีๆนะเว้ย
อันอันนี้คือ
บรรยากาศได้
โอ้ ถ้ากลางคืนนี่
อันนี้ห้องห้องที่หลวงปู่อยู่ แต่แต่หลวงปู่มามาผูกอยู่
ผูกอยู่ตรงนี้
ครับครับครับ
มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ว้าย
โอ้ยบรรยายครับ
เดี๋ยวไม่ต้องบรรยายครับโลกา
ตรงไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ไหน
อื
ตรงตรงนี้เนี่ย
ม
มองไม่เห็นเลย
อ๋อโอ้ตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรเอาเอา
ให้มาตรงนี้
อ้าว
เป็นเป็นแค่สถานที่เนาะ
สถานที่สถานที่
โอ้ไหนขอขอขอดูนะสักหน่อย
ที่
ตรงนี้แหละ ตอนที่มาขอก็มาขอตรงนี้เลย
ตรงไหนก้า
นั่งขอข้างล่าง
โอ
เฮ้ยเข้ามานี่ค้นหัวลุกแล้ว
ครับ
เนาะ
ขนาดกลางวันนะ
ดูบรรยากาศ
โอ้
ต้องตามหลังโอปออย่างเดียวเพราะ
อันนี้คือเรา
เอาเอาโอ้
ว่า
อืม
อาศัยว่าโอปอ
โอ้
เรามาสัน
หลอน
โอ้ยขนเคียงเลย
เพลเนาะ
อืมเวลาฉันเพล
ระฆัง
เป็นพระบ่
พอดีเลย
ครับ
จุดจุดตรงนี้นะครับ
อ้าวนิมนต์มาฉันเพลเด้อปู่เด้อ
นะเป็นสถานที่แล้ว ได้ผู้เสียงทาย
ไป เอาตรงไหนก้า
เอาเอาตรงนี้เลยครับผม
ตรงนี้เลยเหรอ
ครับผมเอาตรงนี้แหละ
อ่ะในท่านผูกตรงไหนครับก้า
เนี่ยครับผูกตรงนี้แหละตรงเนี้ยห้อยลงมาเลย
โอ
เป็น
้
เริ่มแรกจะเป็นเป็นผ้าเอาผ้าผืนเดียว แต่เขาตัด ตัดตอนที่เอาออกมา
เออ
ตัดออกเป็นสองผืน
อืมเอา
มางวดแรกเอาเอาตลับเมตรตลับเมตรมาวัดเข้าอยู่สองงวด
ครับ
อันนี้งวดหนึ่งแล้วก็ผืนยาวอีกงวดหนึ่ง
กล้า
สองงวด
หันมานี่ก่อน
อันนี้ก็คาบยังเหลือได้เนี่ย
โอ้
นี่เชียงน้ำโชค
ครับ
เชือก
นะครับ
เสือกน้ำสูบครับผม
นำโชค
คือ
เป็นเชือกนำโชค
สิมา สิมาขอโชคงวดที่จะถึงนี้นะครับเนาะ
มาขอโชคขอลาภ ครับบอกกล้ามาผู้เดียวนะ
เขาจักงวดแล้วก็กล้า
เข้า3งวดติดครับที่เคยมาเอา
ครับ
หลังจากนั้นบอกกล้ามาแห้งจัด
ครับ
อืม
สามงวดติด
ครับเฮี้ยนเลยล่ะหนักเลย
เอ้าเพิ่นเอาผ้าอันจีวรเลยเห็นบ่ค่ะ
ครับ
ยังมีคราบเลือดอยู่
ยังมีคราบ
อืมมื้อนี้กาสิเป็นผู้พาทีมงาน
อืม
ผมขอเอาจุดธูปเสี่ยงทาย
มาเอานะครับ
โอ
ครับ
้
ครับธูปเสี่ยงทายก่อน
ก็ก็คือเขาเขามาจุดนี่ก็ได้สองงวดติดแล้วใช่ไหมครับ
สองงวดแล้วครับผม
อื
งวดล่าสุดได้
ม
สิเฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้
สามหนึ่ง
เอาธูปบ่
จุดธูปเลยครับผม
จุดธูป
หาเดี๋ยวหาแก้วเล็กๆ มาใส่
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา
โอ้
บ่มีธูปเอาจุดบอกเพิ่นเนาะ
ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ลูกหลานมาขอ
อนุญาตเด้
ปู่ก็ได้
โชคขอลาภ
อลูกหลานบ่ได้มาลบมาหลู่เด้อขอโชคขอลาภให้คันแม่นถูกก็สิได้บุญได้กุศลเด้อปู่เด้อให้
อืม มื้อนี้นำทีมโดยอาจารย์กาเด้อครับ
คนลำบากได้ตั้งหลักเด้อปู่
บ่ได้มีทุน สร้างกรรมดี
อืม
สร้างบุญ สร้างกุศล
อืม
คันถูกนี่ต้องหยาดน้ำให้ปู่เพิ่นนำเนาะ
แม่นขอให้เพิ่นเข้าเนาะ
อืม
เข้าแล้วเราก็สิได้ไปทำบุญให้ปู่นำ
วางเวงพี่น้องมากลางคืนเป็นทรงใดบ่นี่
อืมอืมจัง
โอ้ถ้ากลางคืนบ่เป็นตาอยู่เด้อแถวนี้
อืมแต่มากลางเว็นก็
ผมมาคนเดียวจนผมอยู่บ่เป็นนั่งก็บ่ติด
เขาจะงวดแล้วก็แอดก้า
ที่มาขอเข้าสามงวดครับ
สามงวด
ครับงวดที่สี่บ่กล้ามา
สามงวดนี่เป็นสองตัวหรือสามตัวครับ
สองตัวครับ ตัวที่สามนี่ลงแต้มครับ
เข้า อ๋อเข้าสองตัว
โอ้ยจั่งใดตั้งอยู่เนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะ
เด้เด้ค่ะอันนั้นแอดกา
ครับ
อ๋อตั้งไว้นี่เนาะ
โอ้ปู่อยากเขียนเลขแล้วดึงกระดาษออกจากมือ
อืม
อ่าเพิ่นจะเขียนเลขให้แล้วบ่
อืมนำทบทีมโดยแอดก้านะครับ
ดึง ปู่เอ
อาจารย์ก้าที่อ้าว
้ย เพิ่นเคยเอาเนาะพี่น้อง
อืมตอนนี้แอดก้ากำลัง ขออยู่นะครับบอกดัง ๆ ให้ได้ยินน้ำแน่ก็ได้เด้อกะ
โอ้ยร้อนบ่ฮึร้อนคือผมบ่ปู่คือบ่ให้ลมเย็นเย็นช่วยๆเข้ามาข้างในนะปู่ลูกหลานคือร้อนแท้ลมเวิดๆให้ลูกหลานเย็นแหน่เป็นหยังลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอแนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ลูกหลานมาขอเป็นเลขธูปเสี่ยงทายคันมายามคืนก็บ่กล้ามาถูกสามตัวตรงพู้นล่ะลูกหลานเพิ่นสิมาหายามคืน
หือ
โอ้
ขอสามตัวตรง
ถ้าสามตัวตรงสิมาคืนเลยแม่นบ่
ครับมากลางคืนเลย
แม่น
โอ้สิมานำอยู่สิมานำ
แอดก้าสิมานอนอยู่พี่บ่ครับ
บ่ครับ ขนาดบ่นอนก็ยังพอแรง แต่สินอน ครับผมเบิ่งนำกัน ครับผมอยู่ข้างๆ
โอ้ชัดเจน
ดูในกล้องเหมือนเครื่องหมายถูก
หนึ่งสองหกสองเจ็ด
หกสองเจ็ดนะครับผม
หกสองเจ็ด
อ่าชัดเจนหกสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ด
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ดนะครับ
เคยตามเพิ่นมักลดแต้มทางหน้า
ตรงบ่
มันจะเป็นแบบนี้ที่ผมเคยตาม ถ้าถ้าสองถ้าสามตัว ถ้าสมมุติมันจะออกสามตัวก็จะเป็นห้าสองเจ็ดนะครับที่เคยตามมาเพิ่นจะลดทางหน้า ตัวหลังนี่จะอยู่
โอ้สิเป็น สิเป็นแบบนั้นนะครับ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นสามตัว ถ้าเป็นสามตัวจะบัง
ครับ
จะเป็นห้าสองเจ็ดประมาณนี้แต่สองตัวอยู่หลังนี่อยู่ครับผมบ่มีบ่มีเพิ่มบ่มีลด
อืมศูนย์ห้าเก้าเป็นของพระอาจารย์นะ
ครับ ครับผม
หกสองเจ็ดห้าสองเจ็ดเป็นเลขนำโชค เชือก เชือกมหัศจรรย์
ครับผม เชือกมหัศจรรย์อ๋อนะครับ
ก็ตรงมา